เอาแล้วเราไม่ได้เจอกันนานในเกมนี้ ยิ่งเกมมันยิ่งใกล้จะจบมันยิ่งจะเล่นนานนะหาเงินยาก มาเลยตัวแรกไม่พูดมากนะช่วงนี้เวลาเล่นน้อย <laughs> ไม่เป็นไรฮะเราไหวเสมอ ดูหัวผมดิโคตรจะไวกิ้งอ่ะไม่ใช่ดินักรบสิไม่ใช่ไวกิ้งนี่ไงมาดิมาดิมาดิพ่อหนุ่ม แล้วเขาไม่ใส่หมวกนะ ไม่ใส่หมวกเหรอพี่ ไม่ใส่หมวกหรือยังไง ชับชบโหแม่งบล็อกกูได้ทุกดอกโดดมาฟัน อย่างแรงอะเรียบร้อย ตัวนี้ตอนนี้เราก็มาใกล้ถึงจุดจบแล้วนะเหลือแค่ด่านต่อไป แล้วก็ไปสู้บอสไททัน น่าจะนานอยู่นะผมว่า เพราะขี้เกียจหาเงินนะช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเล่นจริงๆแหละ มาเลยฮะ ตัวนี้ก็ชิวๆนะตัวแรก ฟาร์มของนิดเดียวก็ไหวอะดู ulti โคตรแรงแต่หลังๆกูบอกเลยไม่ได้ใช้โอ้โหมันจะเหลือไว้ทำไมวะ เรียบร้อยฮะไปต่อกันเลย นี่มาต่อแบบรวดเร็วตัวที่สอง ใครวะเนี่ย วูฟไอหมาป่า นี่หมาป่าไม่เห็นน่ากลัวเลยว่ะ ยังเป็นชุดเดิมอยู่นะผมว่าไหวชิวถึงเราจะตีมันเบาก็ตามไม่เบานะก็เข้าอยู่ ทุ่มไปทีนึงโอ้โห เจ็บจี๊ดถีบ โอ้โหโดนว่ะโอ้โหคอมโบเดียวมันโคตรแรงเลยอันตีไปโอ้โหหลบได้อีก เรานี้กูโดนว่ะ แต่ไม่ขนามือแล้วครับตัวสองตัวแรกชิวๆ มันจะไปยากตัวบอส ตัวแม่มัน นี่ไง aggressive แล้วนะโอ้โห aggressive แล้วไงมันก็จะบอกนี่ตัดขาฟันโชเชะไม่ตายชืบชาบตายโอเคโชเชะไม่ตายนะต้องตามด้วยชืบชาบ อะไรของกูวะเนี่ย ไปกันต่อ turn ที่สอง มา กิ้งมาทางนี้กระโดดไปไม่ได้ตั้งใจกระโดดนะ ถ้าจำไม่ผิดผมอยากจะเดินหน้าเฉยๆแต่มันกระโดดให้โอ้โหนี่ไงโอ้โหยังเบาดู ulti โอ้โหโดน หลังๆ ulti ไม่ค่อยได้ใช้หรอกผมพูดตรงๆไม่ได้อัพมาก็ใช้ไม่ค่อยจะโดนกูอะ <laughs> มันหลบได้ แถมอัพแพงด้วยฮะเราเอาเงินไปอัพทรัพยากรอื่นๆดีกว่าผมว่า ผมอัพดาบเป็นอย่างแรกนะเอาจริงๆอะดาบเกราะแล้วก็หมวก แต่มันก็จะมี challenge ที่ให้ต้องเกราะเวล30ต้องอาวุธเวล30อะไรเงี้ยก็ต้องหาเงินซื้อมันเสียเวลาช่วงหลังๆ แล้วกูบ่นอะไรวะเนี่ยสู้ไปดิโอ้โห จะตายเฉย แล้วกูตีมันไม่โดนสักทีมันบล็อกกูตลอดเลยเว้ย เฮ้ยชับชบไม่ตายชึบไม่ตายทีบนิดเดียวนิดเดียวอย่านะโอเค ตึงอยู่แล้วเนี่ยมันแค่ตัวที่2เองนะ มาต่อเลยตัวที่3โพไซดอน ไม่ใช่ จะเป็นใครวะ แคปล่า คุณลุงใช้หอกอย่างนั้นเลยเอากูก็หอกนี่หว่าลืม ผมไม่ค่อยใช้อาวุธหอกนะในเกมนี้มันใช้ยากๆไงไม่รู้อะ แต่หอกนี้ก็ไม่แย่แต่หอกอื่นๆที่เขาใช้หอกกระบองอะใช้ยากเกมนี้สำหรับผมอะ อันนี้พอได้อยู่เอ้ย อะไรอะ เมื่อกี้เขาใครทำอะไรอะนี่ เนี่ยผมชอบคอมโบอันนี้อยู่แต่ก็ใช้ยากอยู่ดีตีธรรมดามันช้า ชึกชัก ถีบ เตะ กระโดดกลับหลัง แทงล่างแต่เขาโดดขึ้นบน แทงเข่าไม่โดน ยังไงแบบนี้ยืนดูเชิงกันนะ แทง2 2-1เป็น 1-2นะกู 2-1ตัวทีนะ มาฮะยกที่2หอก จึ๊บเฮ้ยนี่เนี่ยมันข้อเสียมันอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยชอบอะชอบอาวุธคู่มากกว่า นั่นก็ดาบไอ้ดาบโซ่อะ ดาบที่มันฟาดแล้วมัน ช่างมันเถอะ เคยเล่นอยู่แต่ลืมไปแล้ว ดาบที่ต้องเวลประมาณ52ด่านท้ายๆที่จะได้แต่มันต้องเติม ไม่เติมก็เก็บเพชรเอาแต่กูคงเก็บไม่ได้หรอกดูทรง แล้วอีกอย่างหนึ่งที่นานๆนะเกมนี้ผมว่า พลังงานมันช้าไปหน่อยแถมจะซื้อแบบพลังงานถาวรก็แพงตั้ง600ถ้า 200-300 จะพอคิดอยู่อ้าวตายไปซะแล้ว เสียเวลารอพลังงานมาตัวที่3ทอ ไม่ใช่กูก็ไปตั้งชื่อให้เข้าหมัวเนาะ อะไรของกูวะ เอ้า แบร์หมีเหรอ พี่หมีเหรอเนี่ยเป็นอาวุธใหม่ที่ ผม มีเพชรเหลือนะมันโคงอยู่เลยเอาซื้อมาใช้ซะหน่อยมัน ลดเลือดไหลอ่ะเนี่ยเห็นไหมเหมือนติดพิษเลือดไหล ถือว่าดีอยู่นะ พิษมันแรงแล้วนะไม่ใช่อะไรนะ พวกของติดพิษนี่มันโกงนะมันแรงนะผมบอกก่อน ติดพิษกับระเบิดอะโอ้โหมันโอ้โหอะไรของมันวะเนี่ย ถีบกูเป็นลูกเลย ไหนขอติดพิษให้ดูสักครั้งดิ นี่ฮะติดพิษดูเลือดไหลรัวๆเลือดไหลรัวๆไหลรัวๆไหลรัวๆโอ้โห ถือว่าโกงนะสำหรับผมผมชอบพวกติดพิษอย่างนี้มากเลย ดาบแบบที่มีติดพิษอะเกาะสะท้อนเกาะสะท้อนไม่ค่อยเท่าไหร่สำหรับผมเฉยๆเกาะฮิวดีกว่า มาเลยครับรอบสองตัดล่างแทงล่างอีกรอบ สแปมอะ ไอตัวนี้แม่งสแปมอะนี่ไงติดเลือดไหล ชึบ ชึบโอ้โหหลบได้เมื่อกี้ งัดบนไม่โดนฟันศอกแทง1-2แทงล่าง กับหลังเตะเตะอีกที จึ๊กจักเรียบร้อย ก็ถือว่าชิวเลือดแทบไม่ลด มาห้าตัวรองสุดท้ายเจคนนี้เนี่ยอาวุธก็เป็นหนึ่งในอาวุธที่ผมชอบนะที่แกเคยใช้พูม่าเสือ มีโทนเป็นสัตว์ป่าเลย อะไรเนี่ย นี่มาเลยมาเลยแต่อยู่ไกลไปนะเราน่าจะ พลาดไม่ถึงก็เลยกระโดดถีบมาแล้วถีบกลับโอ้โห โอ้โหโอ้โหเนี่ยกูลืมอัพเกาะมาเลยยังไงวะเนี่ยตาเนี้ยจำไม่ได้แต่เกมเจ๊แม่งแรงจัดเลยวะ มาดิ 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 ทุ่มโดนกูเด้าไป ฟะชับไม่โดน ไม่น่าจะตายนะถ้าโดนเมื่อกี้ อันตีเราโคตรเบาเลย ไม่ได้อัพไม่ใช่อะไรหรอกโอ้โหเจ๊ใจเย็นนะ ใจเย็นนี่นี่ไง กูบอก ใจเย็นอ่ะโดนอะไรตายวะติดพิษเหรอ ดูไม่ทันไม่เป็นไร ถือว่าเราชนะ โดนเสยมาอีกที โอ้โหมึงบ้าวะเนี่ย skill เดียว ซัดสักกูครึ่งหลอด แต่ไม่เคยโอ้โห แอกไหนจะหลบ แต่หลบไม่ได้แต่กูฟาดไม่ติดเลือดไหลเลย อาวุธแล้วนะมันน่าจะห่างกันอะห่างระดับกันเกินไปนะสำหรับผมว่าไม่ใช่สำหรับผม นี่ไงติดแล้วติดแล้วบึ๊บเรียบร้อย มาเลย ชนะว่ะไปเจอกับเจ๊ใหญ่เลย นี่ฮะ มาเจอเจ๊ใหญ่ อีตัวนี้สินะแม่ไม้แม่มัม ใช่ไหมอีตัวนี้ใช่ไหมหัวโจกมึงโดนกูแน่ มาเลยครับ นี่อาวุธที่ผมชอบในด่านนี้ชอบสุดแหละเป็นค้อนธรรมดานะ แต่ก็ไม่ธรรมดามันมีแบบ อาวุธถือสองมือมันตีไว้อะ มันสแปมตัดขาได้โอ้โหโอ้โหดูดเลือดด้วยเฮียอะไรนะ อีเจ๊เฮียนี่มันดูดเลือดด้วยโอ้โห เฮียกูต้องห้ามให้มันตี โอ้โหโอ้โห รอบแรกกูไม่ได้ทำเฮียอะไรเลยโป๊ะเป๊ะปะ ทึกชักโชะ โอ้โหเรียบร้อย อีเจ๊เนี่ยมันดูดเลือดด้วยว่ะ อย่างโกงอ่ะ มันมีดูดเลือด <laughs> ดูดเลือดด้วยอีเจ๊ชับชับโชะ นะผมมี คิติคอลอ่ะ มัน อะไรนะ รูปคล้ายๆคีอ่ะแต่มันไม่ใช่คีอ่ะ มันก็อาจจะเป็นคีอ่ะแต่เราเก็บเองด้วย นี่ไงกูตีแรงนะเจ๊มึงจะดูดเลือดแรงเท่ากูตีไหมไอ้เจ๊ โอ้ย ทุกชักโอ้โหโอ้โห โอ้ยโอเคโอเค ถ้ามึงดูดเลือดแล้วเลือดไม่เต็มก็พอใจนะ ถ้ามึงดูดทีเลือดเต็มนี่กูยอมเลยนะกูไม่ไปต่อนะนี่ไงนี่ไงกูโดนตบก่อนไงนี่ไงเรียบร้อย 1-1โอ้ย แม่งได้เล่นเกมเต็มมารอบเนี้ย มาเลยเจ๊ มันกระโดดถีบไม่เข้าเลยเลยนี่ไงต้องค้อนฟาด ทุบหัว ทีทุบ ทุบ ทุบ ทุบไปทีสองที อันติไปโอ้โหโคตรเบาอันติ ช่วงหลังๆไม่จำเป็นต้องใช้อันติดาวกระจายก็ไม่ต้องใช้หรอก ไม่ได้อัพเลยนี่ไงโอ้โหโคตรโคตรสวยช็อตเนี้ย เขาวาร์ปมาแล้วเราเตะพอดีนี่จะตายนะเจ๊ ทูโอ้โห มันเตะโคตรแรงเลยว่ะ ก็ผมอัพไม่เต็มเลยยังไงเนี่ย มาเลยฮะ รอบสุดท้ายของเราแต่ถ้าเจ๊มันชนะเราก็อีกรอบหนึ่ง มาเลยแต่ไม่ชนะหรอกโอ้โห โอ้โหโดดเปิดก่อนอะนี่ไง แน่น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  แน่นแน่นนะคุณเจ้เน้นเน้น ปื้อ โอ้โห แม่งเอ้ยลุ้นขี้แทบแตก โอเคจบกันกับคุณเจ๊ มา เราก็ใกล้จะจบกันแล้วนะท่านผู้ชม รอติดตามเลยใกล้จะจบละ อีกนิดเดียวเท่านั้น หมดเวลาของผมละเจอกัน